สวัสดีชาวสเก็ตฟุตบอลที่น่ารักที่หล่อที่สวยทุกท่านทุกคนนะครับในช่วงเย็นๆมืดๆอากาศเย็นๆแบบนี้นะครับผม โอ้โหก็มีประเด็นหลังเกมเมื่อคืนครับทำไมไม่ลงไปเล่นเองล่ะการ์นาโชนะครับสวนแฟนบอลที่ตามเราพัฒนาฝีเท้านะครับ ก็มีการปรากฏคลิปวิดีโอแฟนบอลคนหนึ่งครับขอร้องอเลฮันโดร การ์นาโชให้พัฒนาการจับบอลจ่ายบอลและยิงประตูแต่ปีกตัวจี๊ดอย่างการ์นาโชเองตอบโต้ตั้งข้อสงสัยนะครับ ตั้งกลับเลยทำไมไม่ลงไปเล่นในสนามเองล่ะเพื่อนนะครับ วันพฤหัสบดีที่ผ่านมาการ์นาโชครับสตาร์ตัวจริงในเกมปีศาจแดงแมนยูนะครับทำศึกยูโรปาลีกเปิดบ้านพบกับ PAOK ระหว่างเดินทางเข้าโอลด์แทรฟฟอร์ดมีแฟนบอลรายหนึ่งครับดักรอให้คำแนะนำแฟนบอลถ่ายคลิปตัวเองแล้วก็พูดกับทางการ์นาโชบอกว่า การ์นาโชเอ้ยได้โปรดเถอะวันนี้นายต้องจ่ายบอลให้ดีขึ้นนะนายต้องยิงประตูด้วยและพัฒนาการจากบอลแรกด้วยนะเข้าใจนะแฟนบอลพูดอย่างนี้ครับ แข้งอาร์เจนตินวัย 20 ปีอย่างการ์นาโชพอได้ยินครับพอแจกลายเซ็นให้แฟนบอลคนนี้นะครับโอ้โห ก็ตอบกลับเลยนะครับที่ให้คำแนะนำอย่างชัดเจนเขาบอกว่า การ์นาโชบอกเลยทำไมนายไม่ลงไปเล่นเองล่ะเพื่อน การ์นาโชพูดจบหันหลังเดินเข้าสนามครับแล้วภายหลังคลิปถูกเผยแพร่ปฏิกิริยาของเขาก็ได้รับทั้งเสียงชื่นชมและคำวิจารณ์บนโลกโซเชียลมีเดียมีทั้งชมแล้วก็วิจารณ์นะครับ สำหรับผลงานในสนามการ์นาโชเมื่อคืนลงเล่นให้ทีมของเฮียรุตนะครับอยู่ 65 นาทีก่อนถูกแทนที่ด้วยมาคัส แรดฟอร์ดขณะที่แมนยูเปิดบ้านปราบ PAOK 2-0 โดยอามัด ดิยัลโลอีกหนึ่งปีกดาวรุ่งยิงคนเดียว2ประตูนะครับ ของแท้ของจริงแน่นอนครับสำหรับอามัด ดิยัลโลครับผลงานดีจัดเลยเมื่อคืน ถือว่าโชว์ผลงานสวยหรูแบบนี้ ไม่ให้เฮียรุตรักได้ไงนะครับโอ้โหของดี มีก็ต้องดูแลนะครับ นั่นแหละการ์นาโชบอกว่าทำไมเองไม่ลงไปเล่นเองล่ะเพื่อนนะมาสอนฉันแบบนี้นะ <laughs> ก็ถือว่ามีทั้งคนวิจารณ์เขาอะแล้วก็คนที่ชื่นชมเขานะครับก็ถือว่าเป็น ควันหลงโหมโรงก่อนการแข่งขันนะที่แฟนบอลไปแนะนำการ์นาโชนะครับ ไปต่อกันที่คนฮอตเลยอย่างอามัด ดิยาโลครับหวังอยู่แมนยูอีกนานเพื่อสร้างประวัติศาสตร์นะครับ ล่าสุดทางด้านของอามัด ดิยาโลครับปีกของแมนยูเนี่ยยอมรับว่าเขากำลังตั้งตารอการขยายสัญญาใหม่กับแมนยูออกไปและพร้อมจะสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ให้มันเกิดขึ้นดาวเตะวัย 22 ปีอย่างดิยาโลนะครับผลงานขึ้นขึ้นลงลงนับตั้งแต่ย้ายมาจากอาตาลันตามาอยู่กับแมนยูเมื่อมกราคมปี 2021 และเคยโดนส่งไปให้กลาสโกว์เรนเจอร์กับซันเดอร์แลนด์ยืมตัวใช้งานด้วย ดิยัลโล่เนี่ยสร้างความประทับใจจากการเหมาคนเดียว2ประตูในเกมล่าสุดเมื่อคืนนี้ครับถือว่าเป็นชัยชนะในยุโรปนัดแรกรอบปีกว่าของแมนยูด้วย หลังเกมครับก็ยิ้มแบบปริติยินดีนะสำหรับดิยัลโล่เขาบอกว่า ผมพยายามทำเต็มที่เสมอแหละแม้ว่าตอนที่ผมไม่ได้เป็นตัวจริง ผมมีสมาธิในทุกครั้งแล้วทุกคนเนี่ยอยากลงสนามเราอยู่ที่นี่เพื่อลงสนาม และเมื่อคุณไม่ได้ลงเล่นคุณก็ต้องพยายามทำให้มันเต็มที่เสมอ วันนี้ผมพยายามทำเต็มที่และสิ่งสำคัญที่สุดคือชัยชนะเพราะมันนานมากแล้วที่เราไม่ได้ชนะในเกมยุโรปดังนั้นมันเยี่ยมมากจริงๆที่ชนะในวันนี้ สัญญาของดิยัลโลจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้ครับโดยแมนยูเนี่ยมีออปชั่นสามารถขยายเพิ่มอีก1ปีซึ่งอามัดดิยัลโลก็อยากจะอยู่กับแมนยูต่อไปยาวๆเขาบอกว่า อยู่ที่นี่ผมมีความสุขนะผมมีความสุขกับการลงเล่นให้กับสโมสรแห่งนี้ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ใช่เลยผมอยากอยู่ต่อไปอีกนานเท่านานเพื่อสร้างบริษัทกับสโมสรแห่งนี้ อันนี้คือสิ่งที่อามัดดิยาโลนะครับได้เปิดใจหลังแข่งเมื่อคืนยิ้มแบบโอ้โหยิ้มแป้นเลย ยิง2ประตูครับโอ้ผลงานสุดยอดนะ ก็ถือว่าต้องมารอดูแล้วกันนะครับว่าจะได้ต่อสัญญากับแมนยูออกไปหรือเปล่าผลงานดีแบบนี้พัฒนากันต่อไป ต้องเก็บไว้ยาวๆนะครับของดีครับเพชรตัวนี้พร้อมโดนเจียระไนทุกเมื่อนะครับ ให้โอกาสน้องมัน มันก็จะสามารถผลิตผลงานผลิดอกผลิผลออกมานะครับตามที่เราได้เห็นเลยสำหรับอามัดดิยาโลนะครับก็ให้โอกาสไปสำหรับเฮียลุตนะครับ เดี๋ยวเราโยกไปที่ข่าวสารของมาดริดกันต่อนะครับโอ้โหแบบนี้จูดเบลลิงแฮมจะเหนื่อยแทนนะครับเธียรี่องรีครับชี้ปัญหาเอ็มบัปเป้เนี่ยไม่ค่อยวิ่งหาช่องเท่าไหร่นะครับ ทางด้านของลูกพี่เธียรี่องรีนะครับตำนานกองหน้าฝรั่งเศสเนี่ยได้แสดงทัศนะว่าเอ็มบัปเป้รุ่นน้องร่วมชาติเนี่ยไม่ยอมวิ่งหาช่อง และจูดเบลลิงแฮมต้องทำหน้าที่แทนจนเกมรุกของเรอัลมาดริดเนี่ยสเปะสปะแล้วก็เจอปัญหาในตอนนี้ เรอัลมาดริดแพ้บาร์ซ่าในศึกเอลกลาซิโก้ 4-0 เละเป็นโจ๊กเลยนะครับล่าสุดแข่งแชมเปี้ยนลีก UCL อะก็แพ้คาบ้านอีกนัดให้กับปีศาจแดงดำเอซีมิลาน 3-1 โดยได้ประตูจากจุดโทษของวินิซิอุสจูเนียร์แต่ก็ไม่เพียงพอนะครับ โอ้จากนั้นของเชอรี่องรีครับอดีตดาวเตะบาร์ซ่าก็กล่าวระหว่างเป็นกูรูถึงปัญหาของมาดริดในตอนนี้ครับ องรีบอกว่า เบลลิงแฮมแทบจะเป็นคนเดียวของมาดริดที่พยายามหาช่องและวิ่งตัดหลังแนวรับเพื่อช่วยเหลือทีม เมื่อกองหน้าตัวเป้าไม่ทำหน้าที่เนี่ยและกองกลางตัวรุกต้องทำแทนมันย่อมมีความหงุดหงิดเล็กน้อยสถานการณ์แบบนี้สามารถเกิดขึ้นได้บางครั้งแต่มันไม่ใช่ทุกครั้งไง เบลลิงแฮมกำลังทำของเอ็มบัปเป้เนี่ยก็คือทำงานของเอ็มบัปเป้ไงเขาไม่ใช่กองหน้าตัวเป้าและคงไม่ชอบทำแบบนั้นแต่ด้วยความกระหายชัยชนะเขาจึงต้องทำแต่คุณไม่สามารถชนะได้ด้วยการเล่นแบบนั้นกองกลางตัวรุกไม่สามารถวิ่งทะลุแนวรับแล้วก็กลับประจำตำแหน่งที่อีกฝั่งหนึ่ง จากนั้นจูดเนี่ยก็ถูกเปลี่ยนตัว ผมเห็นเขาเตะขวดน้ำนะหากเป็นผมก็คงหงุดหงิดเหมือนกันมาดริดเล่นไม่ดีในฐานะทีมแต่เอ็มบัปเป้ต้องทำมากกว่านี้ นับตั้งแต่ย้ายมาจากเปเชครับเมื่อช่วงซัมเมอร์เอ็มบัปเป้ในคนเนี้ยลงเล่นให้มาดริดไปแล้ว15 นัดทำ8ประตูกับ2แอสซิสต์แต่องรีก็กล่าวต่อบอกว่า เอ็มบัปเป้เองต้องเรียนรู้วิธีเล่นกองหน้าตัวเป้าเขาต้องมีความกระหายและความมุ่งมั่นที่จะวิ่งหาพื้นที่หลังแนวรับนะฟอร์มเขาจะดีขึ้นเพราะมันไม่สามารถแย่ไปกว่านี้แล้ว เราไม่ได้ขอร้องให้เอ็มบัปเป้พักบอลแบบดิดิเย่ ดร็อกบาหรือเลี้ยงหลบคู่แข่งทั่วสนามเขาแค่ไม่สามารถปล่อยให้บรูแฮมวิ่งหาช่องแทนได้แค่นั้นเอง ผมไม่ได้หาข้ออ้างให้บรูแฮมแต่เขาไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้ด้วยวิธีเล่นแบบนี้ ปีที่แล้วมาดริดมีโรดริโก โกเอสที่มีความสำคัญสำหรับสร้างความสมดุลในจังหวะไม่มีบอล ตอนนี้โรดริโกไม่ได้ลงอันเชลติกำลังเจอเรื่องยากในการทำให้ผู้เล่นเหล่านี้สามารถอยู่ร่วมกันณเวลานี้ อันนี้คือสิ่งที่อองรีได้ออกมาพูดนะครับถือว่าตรงจัดเลยที่พูดว่าเอ็มบัปเป้เนี่ยไม่วิ่งหาช่อง จูดมันก็เลยเหนื่อยแทนนะครับเหนื่อยมากกว่าเดิมอีกนะครับที่ต้องมาวิ่งตัดแนวลงแนวรับอะไรเงี้ยตัดหลังแนวรับ ก็ถือว่าเป็นงานหยาบอยู่เหมือนกัน ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับ U-Score 365 นะครับโอ้โหแจกเงินนะลุ้นแหลกแจกกระหน่ำจริง 11,111 บาท 60 รางวัลในเดือนนี้ 1,000 บาท 60 รางวัลทุกสัปดาห์4 สัปดาห์ก็จัดเลย4 สัปดาห์ก็โอ้โห60 รางวัลแล้วก็แจก iPhone 16 5 เครื่องในทุกๆสัปดาห์นะครับ ก็ไปลุ้นกันได้นะที่ U-Score 365 แอดไลน์ไปได้เลยครับ แอดไลน์ไปที่ @uscore365 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะ1 ถึง 30 ถ้าใครสนใจก็จัดถ้าไม่สนใจก็ไม่ว่ากันนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวสารของวิกเตอร์โอซิมเฮนกันหน่อยนะครับล่าสุดโอซิมเฮนนะครับ ก็มั่นใจนะครับโอซิมเฮนบอกว่าจะอยู่กับกาลาตาซารายเนี่ยจนจบซีซั่นไปเลยนะครับ วิกเตอร์โอซิมเฮนครับกองหน้าหน้ากากคนดังคนนี้นะครับกองหน้าตัวยืมของกาลาตาซารายยืนยันว่าจะไม่ย้ายทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวและจะเล่นในตุรกีไปจนจบฤดูกาล แข้งทีมชาติไนจีเรียอย่างโอซิมเฮนตกเป็นข่าวเรื่องการย้ายทีมอย่างหนักเลยตลอด 1-2 ปีที่ผ่านมาโดยมีสิงห์บลูเชลซีกับอาร์เซนอล2ทีมดังจากอังกฤษที่สนใจแต่ด้วยค่าฉีกสัญญามหาศาลทำให้การย้ายทีมไม่เกิดขึ้นจนสุดท้ายต้องย้ายไปเล่นกับกาลาตาซารายด้วยสัญญายืมตัวนะครับ แม้ว่าจะมีกระแสเรื่องการย้ายทีมกลับมาอีกครั้งหนึ่งในตลาดหน้าหนาวนี้แต่ทางโอซิมเฮนยืนยันว่าจะอยู่ค้าแข้งกับกาลาตาซารายเนี่ยยาวจนจบฤดูกาลนี้ไปเลยนะครับ โอซิมเฮนก็เปิดใจแหละยาวๆเลยบอกว่า ผมอยู่ที่นี่ในฐานะนักเตะของกาลาตาซาราย นับตั้งแต่ผมย้ายมาที่นี่เนี่ยทั้งแฟนบอลสโมสรผมได้เห็นว่าสโมสรแห่งนี้เป็นเหมือนครอบครัวใหญ่ พวกเขาปฏิบัติต่อผมและครอบครัวของผมเป็นอย่างดีเยี่ยมเลยเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องทุ่มเทสุดตัวเพื่อทีมตอนลงเล่น ผมเห็นข่าวลือมากมายที่บอกว่าผมจะออกจากสโมสรในเดือนมกราคมผมขอยืนยันตรงนี้เลยว่า ผมจะอยู่กับทีมไปจนจบฤดูกาลผมไม่รู้ว่ากาลาตาซารายกับนาโปลีมีการเจรจาอะไรกันหรือเปล่า หรือหากพวกเขามาหาผมเนี่ยผมก็บอกว่ามีการพูดคุยเกี่ยวกับสโมสรแห่งนี้ผมจะพิจารณาอย่างแน่นอน แต่ตอนนี้ผมอยู่ที่นี่ขอโฟกัสกับทีมผมมุ่งมั่นกับเป้าหมายที่สโมสรวางเอาไว้และผมอยากจะทุ่มเทเพื่อให้แน่ใจว่าเราจะคว้าแชมป์ลีกได้และเราสามารถไปได้ไกลในยูโรปาลีกเราสามารถคว้าแชมป์ได้เพราะเรามีทีมที่ดี ดังนั้นเนี่ยผมมีความสุขมากที่อิสตันบูลนี่คือสโมสรมหัศจรรย์สำหรับผมมันสำคัญที่จะมีความสนุกกับการเล่นฟุตบอลในตอนนี้ผมทำอะไรหลายอย่างเพื่อตัวเองและครอบครัวและแน่นอนเพื่อสโมสรแห่งนี้ผมมีความสุขที่ได้อยู่ที่นี่ อันนี้คือสิ่งที่วิกเตอร์โอซิมเฮนนะครับได้เปิดใจนะโอ้โหก็ถือว่าเป็นอีกคนที่ ก็ยืนยันแหละว่าจะอยู่กับกาลาตาซารายจนจบฤดูกาลนี้ไปเลยนะครับไม่ย้ายไปไหน ก็ต้องมารอดูแล้วกันนะครับว่าสถานการณ์จะดีขึ้นหรือเปล่านะฟอร์มดีอยู่นะครับ ก็ถือว่ายิงกระจุยกระจายด้วยครับสำหรับวิกเตอร์โอซิมเฮน ทุกท่านทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวสารในช่วงมืดๆค่ำๆอากาศหนาวๆเย็นๆแบบนี้ครับ ก็คอมเมนต์เข้ามาได้ครับดูแลสุขภาพด้วยนะดูแลสุขภาพด้วยครับเป็นห่วงรักทุกคนเหมือนเดิมเสมอครับจากใจของเอฟชนายุทธแล้วก็สะเก็ดฟุตบอลนะครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะเราเป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันครับรักทุกคนเหมือนเดิม จัดไปยาวๆเลยนะครับผม